ศูนย์เล็งของปืนยิงปลาเราสามารถปรับตั้งศูนย์ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องศูนย์เล็งกัน สวัสดีครับนานาทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องศูนย์เล็งของปืนยิงปลากันนะครับ ปืนยิงปลาที่มีศูนย์เล็งมีข้อได้เปรียบกับปืนที่ แบบไม่มีศูนย์เล็งยังไงนะครับ อันนี้ผมจะขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับปืนที่ไม่มีศูนย์เล็งนะครับ เราจะไม่สามารถปรับตั้งได้เวลาสมมติเรายิงไปสักพักยางเรามันเริ่มมันเริ่มย้วยเริ่มอ่อนนะครับ เริ่มย้วยเริ่มอ่อนเวลาเราเล็งใส่ตรงเป้าที่เราจะยิง ลูกดอกจะชอบตกลงใต้ของเป้านะครับอย่างนี้ก็คือเราต้องเวลาเราจะยิงเราก็ต้องเผื่อคือเล็งสูงขึ้นนะครับเมื่อยางเรามันอ่อนตัวลงนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าปืนที่มีศูนย์เล็งนะครับ เราจะสามารถปรับตั้งศูนย์เราได้นะครับ สมมติเรายิงปกตินะถ้ายางเราแข็งปกติ นะครับเราเล็งตรงที่เป้าแล้วเราตั้งระดับศูนย์ให้มันอยู่ระดับพอดีอย่างนี้นะฮะระดับแรกเลย ถ้าเราเล็งตรงเป้าปุ๊บเรายิงตรงกลางเป้านะครับแต่ เมื่อไรที่เราเริ่มยางเรามันเริ่มอ่อนเริ่มเริ่มย้วยนะครับ เราเล็งตรงเป้าปุ๊บลูกดอกเราตกลงใต้เป้าที่เราจะยิงนะครับคือยางเราอ่อนแล้วอย่างนั้นเรามาสามารถปรับตั้งตัวนี้ได้นะครับเนี่ย ปรับตั้งศูนย์ให้เขาสูงขึ้นมานะครับเนี่ย เราจะปรับปรับให้เขาสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ปกติอยู่ประมาณนี้นะฮะเนี่ยปกติอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือยางแข็งปกตินะครับแต่ถ้าเมื่อไรที่ยางอ่อนเราจะปรับให้สูงสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนี่ย ปรับให้ก็สูงขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆแต่เรายังสามารถเล็งตรงเป้าได้เหมือนเดิมนะครับเราจะเล็งตรงเป้าเหมือนเดิม แล้ว เราจะวิธีการตั้งของเราคือเราปรับแล้วเรายิงดูนะครับ ปรับตั้งศูนย์ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลองยิงใส่เป้าดู ถ้ามัน เข้าเป้าตรงจุดไหนแสดงว่าจุดนั้นคือกำลังเหมาะกับยางของเรานะครับมันจะได้ balance กันกับยางนะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้อง ต้องไปเผื่อเล็งให้มันสูงกว่าเป้าเผื่อลูกดอกเราตกใส่อย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเราสามารถปรับตั้งได้เลย นะเราปรับตั้งแล้วก็ลองยิงดู ปรับตั้งแล้วก็ลองยิงดูนะครับมันต้องมันต้อง test ปืนทุกครั้งนะฮะก่อนที่เราจะออกไปยิง เราต้อง test ยางของเราทุกครั้งเพราะว่ายางนะครับระดับการยืดของเขาจะ ไม่อยู่ตัวตลอดเวลานะฮะ เราต้องลอง test ยางก่อนยิงเป้าดูก่อนว่าเออ ศูนย์เราตั้งระดับนี้ มันยิงเข้าเป้านะเราค่อยเอาไปยิงปลานะครับจะได้ไม่ เสียโอกาสที่เราจะได้ปลาตัวใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ ผมได้ นำมา แบ่งปันความรู้นะเท่าที่ผมเท่าที่ผมพอรู้มานะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับนานาที่ กำลังจะ ซื้อปืนยิงปลาหรือกำลังใครที่ซื้อมาแล้วยังไม่รู้วิธีการปรับตั้งศูนย์เขานะครับก็ ได้มานำเสนอให้ฟังกันนะครับโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ